สวัสดีครับ ผมอ้วน Fat Bike Shop นะครับ วันนี้มี Rebel สามร้อย ปี สองพันสิบเจ็ด จดปี สิบแปด เลขไมล์เพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน โลนะครับ สภาพสวยๆ แต่งหล่อๆ บอกเลย คันนี้ใครหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับ รายละเอียดเป็นไงลองไปชมกันเลยนะครับ นี้นะครับก็จะพามาชมรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ คันนี้บอกเลยว่าสภาพนางฟ้าสวยๆ ไมล์น้อยๆอีกแล้วนะครับ คันนี้คือ Honda Rebel สามร้อย ปี สองพันสิบเจ็ด จดทะเบียนปี สิบแปด นะครับ อ่า คันนี้แต่งหล่อๆเลย เดี๋ยวมาดูนะครับว่าสภาพนางฟ้ายังไงนะครับ คันนี้นะครับเลขไมล์วิ่งไปเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน โลนะครับ ไมล์แท้ๆนะครับ เจ้าของดูแลอย่างดีเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะครับ อ่าคันนี้นะครับรถไม่มีล้มไม่มีชนนะครับ ดูนะครับ ตัวถังสวยๆนะครับ ไม่มีบุบไม่มีถลอกนะครับ อันนี้เป็นเงาแสงสะท้อนนะครับ นี่ครับรถเดิมๆใสๆหมดเลยนะครับ นี่ครับ ตัวถังสวยๆนะครับ ตัวเครื่องเดิมๆนะครับน็อตไม่เคยถอดไม่เคยแกะซ่อมนะครับ เข้าศูนย์ service ทั่วไปนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองเปลี่ยนแบตเปลี่ยนผ้าเบรกอะไรนะครับ ทั่วไปนะครับ ไม่เคยซ่อมนะครับ นี่นะครับก็แต่งหล่อๆมีของแต่งประมาณนี้นะครับ พวก ตัวบังเครื่องนะครับ ยางหุ้มโช้คนะครับเนี่ยครับตัวครอบโช้ค เอช ทู ซี อะไรพวกนี้นะครับ แต่งสวยงามภายนอกนะครับ ที่เหลือก็เดิมๆนะครับ ท่อเดิมๆนะครับ ท้ายเดิมๆ ตัวรถก็เดิมๆหมดเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันบ้างนะครับ นี่ครับโช้คหน้าไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ ผมลองขี่ test ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เลอะฝุ่นหน่อยนะครับ ยางหน้าหลังนะครับเพิ่งเปลี่ยนมาประมาณปียี่สิบสามนะครับ ดอกเต็มๆนะครับ เอาไปใช้ยาวๆเลยนะครับนี่ครับ ดอกเต็มเลยนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ ยางปียี่สิบสามนะครับ นี่ครับไฟหน้าใสๆไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ นี่ครับ ดูฝั่งนี้บ้างนะครับ ถังฝั่งนี้ก็สวยๆเลยนะครับ ไม่มีบุบไม่มีถลอกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอ่าไม่ใช่รอยล้มนะครับ อันนี้เป็นรอยนี่ครับ กุญแจสำรองมันเวลาขับแล้วมันขูดไปขูดมานะครับ สามารถไปเอาพวกสีดำด้านพ่นได้เลยนะครับ อันนี้เป็นของแต่งนะครับ ติดเพิ่มมานะครับ ตัวเครื่องก็ นี่ครับ เดิมๆเลยน็อตเดิมๆครับ ยังใสๆเลยนะครับ ไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับ เครื่องดีมากนะครับ นี่นะครับ โซ่สเตอร์นะครับ ก็เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่เลยนะครับ เรียกได้ว่าเพิ่งเปลี่ยนมายังใช้ไม่ถึงประมาณสองร้อยโลเลยครับเนี่ยครับ ยังเต็มๆนะครับ เอาไปใช้อีกยาวๆเลยนะครับ นี่ครับยางหลังก็ปียี่สิบสามครับ ดอกเต็มๆเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมครับ อาจจะมืดนิดนึงนะครับ แต่สภาพใหม่เลยครับ ยางเต็มนะครับ ภาษีนะครับ ถึงกันยาหกเก้านะครับ อ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทกันดีกว่าครับ นี่ครับรถสตาร์ททีเดียวติดนะครับ ระบบ เอ บี เอส ใช้งานปกตินะครับ รถเจ้าของนี้เขายังใช้งานอยู่ทุกวันนะครับ ใช้งานขี่ไปทำงานทั่วไปวันละนิดละหน่อยนะครับ รถพร้อมใช้แน่นอนนะครับ นี่ครับ ระบบไฟติดครบนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ ไฟหน้าไฟสูงไฟต่ำนะครับ ใช้ได้หมดนะครับ นี่ครับ ไฟสถานะใช้ได้หมดนะครับ มีไฟท้ายนะครับ ไฟเบรกติดครบนะครับ อ่าแต่นะครับ แต่ดังนะครับ เครื่องนิ่มๆเลยนะครับ เนี่ยครับลองฟังเสียงเครื่องนะครับ เครื่องยังดีมากนะครับ เจ้าของเขาดูแลดีเข้าศูนย์ตลอดนะครับ เข้าศูนย์ล่าสุดน่าจะประมาณหมื่นโลนิดๆนะครับ อ่าเดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องนะครับ เครื่องแน่นๆเลยนะครับผมรายละเอียดก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่กำลังหา Rebel อยู่นะครับ บอกเลยนะครับมาดูคันนี้ Rebel สามร้อย ปี สองพันสิบเจ็ด จดทะเบียนปี สิบแปด เลขไมล์เพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน โลนะครับ แต่งหล่อๆแบบนี้นะครับ สามารถมาดูรถจริงได้นะครับ ที่ร้าน Fat Bike Shop อยู่ที่ถนนพระรามสามติดกับ บี อาร์ ที วัดดอกไม้นะครับ หรือใครอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่สะดวกมาดูเองสามารถ inbox มาขอรูปรายละเอียดนะครับ ขอคลิปวิดีโอเพื่อประกอบการตัดสินใจได้เลยนะครับ เรามีบริการจัดส่งต่างจังหวัด หนึ่งถึงสอง วันถึงหน้าบ้านนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ รับประกันว่าได้สินค้าตรงปกตามในคลิปแน่นอนนะครับผม ใครที่เข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจ Fat Bike Shop นะครับ เรามีรถสวยๆ อัปเดตในนี้ตลอดเลยนะครับ รวมถึงเครดิตการซื้อขาย เราซื้อขายจริงส่งจริงนะครับ ลูกค้าที่มาจำมาอยู่บ้านรอรับรถสบายใจได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ บอกเลยว่าคันนี้ใครหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับ หล่อๆเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ